สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป หก วันนี้ต่อจากเมื่อวาน นะคะการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม โดยครูชนิดาแก้วสุกใสจากโรงเรียนบ้านตะลึกสูงนะคะเอาเมื่อวาน ดูของเมื่อวานก่อนเมื่อวานนะคะนักเรียนเเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมที่มีตัวส่วนเป็นพหุคูณของสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพันมันเขียนได้ง่ายคราวนี้ตัวส่วนไม่เป็นพหุคูณของสิบ หนึ่งร้อยและ หนึ่งพันนะคะเราดูว่าเราจะทำยังไงนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะเศษสิบสองส่วนสิบห้านะคะ เราต้องทำตัวส่วนนะคะตัวส่วนคือตัวนี้ ให้เป็น ที่หที่คูณกับอะไรแล้วได้สิบ คูณกับอะไรแล้วได้หนึ่งร้อยคูณกับอะไรแล้วก็ได้หนึ่งพันอ่ะ เพราะฉะนั้น ดูนะคะข้อนี้ หนึ่งพัน อ่ะ อ่ะคูณกับอะไรก็ได้ หนึ่งพันอ่ะดูข้อนี้ ข้อนี้ เราต้องทำให้มันน้อยลงใช่ไหมคะน้อยลงก็คือทำให้มันก็คือหารใช่ไหมคะเอามาหารอะไรที่หารก็คือหารทั้งค่าตัวเศษและตัวส่วนลงตัวก็คือหารด้วยสามใช่ไหมคะสิบสองหารด้วยสามคำตอบคือสี่ สิบห้าหารด้วยสามคำตอบคือห้าเพราะฉะนั้นตัวนี้คือได้เศษสี่ส่วนห้า อ้าวห้าคูณอะไรเท่ากับสิบมีไหมได้แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือห้าส่วนสอง ห้าคูณสองใช่ไหมคะห้าคูณสองนะคะน่ะห้าคูณสองพอห้าคูณสอง แปดส่วนสิบใช่ไหมคะห้าคูณสอง แปดส่วนสิบตัวนี้เขียนเป็นทศนิยมได้เลยก็คือ ศูนย์จุดแปด ตัวนี้คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะเอาดูข้อถัดไป อ่ะ หนึ่งร้อยสิบห้าส่วนหกร้อยยี่สิบห้าข้อนี้ก็เหมือนกันเอาหารลงมาให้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 ตัวส่วนเป็นพหุคูณของหนึ่งร้อย สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพันนะคะตัวนี้ก็คือหารด้วยห้า คำตอบคือ เศษยี่สิบสามส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งอ่ะตัวนี้ใช่ไหมคะเอาตัวนี้ไปคูณอ่าตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณคูณอะไรก็คือคูณด้วยแปดพอคูณแปดก็คือส่วน หนึ่งพัน ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่ นี่คือทศนิยม สามตำแหน่งนะคะอ่ะครูยกตัวอย่างแค่นี้นะคะอ่ะสำหรับ สำหรับวันนี้ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า แบบฝึกหัดหน้า แบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบสองนะคะข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะคะให้นักเรียนเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมนะคะอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ